ค่ะมื้อนี้ก็ สวัสดีคะโอปอสูตรจังไดคือแม่นแท
ครับสวัสดีครับส่วัสดีครับ โอ้
้
สามงวดแล้วดิสามงวดแล้วที่ทำมานี่
เออ
เออ
ว่าแต่ปล่อยสามตัวที่ไหนเขาดอกเบิ่นใส่เนาะหลักร้อยกับหลักสิบนี่
โอ้เบิ้ลตลอดเลย
ตัวใดก็ให้ไปเอาสูตรสามตัวมาเบิ่งแหน่
เดี๋ยวเอาให้ตัวเอาตัวที่เข้าก่อนอย่าพึ่งเดี๋ยว FC ไม่เห็นว่าเข้ายังไง
บ่ โอ้อันนี้เขาแล้ว
นี่ครับ ใช่ อันนี้ตัวตัด
ใส่เนาะพี่น้อง
เหลือห้าหาง นี่นะครับ
หนึ่งสอง หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ให้วงกลมเนี่ยครับอันนี้ความฝัน
โอ้โอ้โอ้อันนั้นความฝัน
ครับ
ตัวเน้นหาหาง
ห้าหางครับงวดที่แล้วก็32
21มึงเกิ่งเลย
21ครับผมวงกลมให้เลยนะครับ
ค่ะ
เออโอ
สูตรแม่นอี้ดีเนาะโอ้ย
ครับ
ถ้าโอ้ปอตัดเลยเนาะ
โอ้ดีใจ คือว่าผมได้สูตรเต็มมา
เออ
เนาะคือสูตรจากคุณพ่อเมืองเพชรมานะครับผมแล้วผมก็
ค่ะ
มาเรียนรู้สูตรของเซียนเตี้ย ที่อยู่เนี่ยครับนาเตี้ยเราเนี่ย
อืม ค่ะ
แล้วก็เซียนอีกท่านหนึ่งไม่เอ่ยนามแล้วก็ปู่ที่ว่าส่งลูกเรียนจนจบปริญญาเอกนะครับใช้หลักร้อยของท่าน
อืม อืม
ท่านให้มา1กับ2เมื่อเช้ายังจำได้เนาะ
อืมอืม
ผมไปเลือกเอา1ถ้าผมเลือกเอา2นี่คือ3ตัวเลยนะเบิกทรัพย์
เอ้ ยเป็นหยังคือว่าเอาสองเนาะ
เนี่ยผมยังเหลือใจตัวเองอยู่เลยเนี่ย
เนี่ยคาดออกมาหน่อยคักนั่นน่ะ 121เพิ่นว่า เขาวิ่งมาสองหนาเจ้าสองใส่
ไม่ท่านบอกว่าเน้น1 2รองเนาะ
เออก็ มันสิตรงๆเลยเด้221 เป๊ะๆเลยเด้
ใช่ตรงๆเลยครับถ้าเกิดใส่2นะ
แมน
เสียดายเสียดาย
เสียดายแท้
แต่ไม่เป็นไรครับผมมีสูตรตัดอยู่ ตัดเหลือแค่5หาง
คือโอปอนี่ไปศึกษาน้ำหลายๆอาจารย์เวลาตัดสูตรบ่
ไปเรียนมาเลยนะครับผม
หลายๆผู้หลายๆคนประกบใส่กัน
ใช่ ให้ FC พิมพ์รอไว้เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยผมจะ เปิดเผยเลย
อืม
นะครับ
ของเซียนเพิ่นตัดเขาบ่มือน่ะ
ของใครครับ
เซียนที่โอปอไปเซียนเตี้ย
ไม่เข้าของเซียนเตี้ยไม่เข้า แต่ท่านก็จะให้สูตรมาผมมาตัดสูตรของผมเอง
เพิ่นจะให้เลขวิ่งมา
ใช่ไม่ท่านคือ ให้สอนวิธีการตัดเฉยๆแล้วเราก็มาจับจับจับ
อ๋อ
อันนี้คือสูตรเต็มเนาะให้ FC ดูก่อนนะครับ
วงกลมหรือยัง21 มันเข้า
นี่ไงเข้านี่
อืม
ให้ FC แคปหน้าจอไว้ไปเคลือบไว้นะครับเอาไว้ดูนะครับตลอดชีพส่วนมากจะมาบนน้อยครั้งที่จะมาล่าง
อืมสูตรตลอดชีพ เข้าทุกงวดเลยเนาะ
ปีหนึ่งเนี่ยผมว่ายังไม่หลุดนะ FC ย้อนกลับไปดูได้นะครับเนาะ
ค่ะ
ครับ
บ่รู้ที่ตั้งแต่ปล่อยชุดสองตัวมา
ยั
ถ้าปล่อยสามตัวนั่นมันสิเบิ่นใส่โอปอโลด
ง ใช่ครับ
หาหลักร้อยถ้าหลักมันสิเบิ่นใส่โอปอโลดถ้าไป
แม่น
คือจังบางหันเนาะ
ครับ นี่ แล้วทีนี้ผมก็ได้สูตรตัดมา ผมจาก47กว่าหาง
ค่ะ
เหลืออยู่แค่50 15 20เหลือ22หาง
เหลือ22 หาง
นี่ ครับ
โอ้
ตัด
มันก็ประหยัดงบซื้อเบิดนี่ก็สิได้กำไรอยู่เด้
ใช่ ครับแล้วก็ไปตัดอีกทีเหลือแค่5หางครับ
มันตรงๆเลยนะน่ะ 21น่ะ
ใช่ ใช่
อืม
จะไปตัดแบบนี้ครับผม
สูตรแม่นอีหลี เดี๋ยวเอาสูตรหาหางขึ้นมาเบิ่งเนี่ย
ครับอันนี้ไปตัดมานี่อันนี้พระเอกเลยคือ
เดี๋ยวจะให้ถ่ายรูป ค่ะ
2ตัวมันมีสิทธิ์ที่จะมาบนมาล่างได้นะครับนี่
เดี๋ยวขอถ่ายรูปเป็นหลักฐานก่อน
ครับถ่ายไว้หน่อยครับผม
ค่ะ
แต่ความฝันมันไม่เข้าความฝันไม่เข้าครับเข้าแต่เลขสูตรเนาะ
ของโอปอที่แม่นสูตรของเบิกทรัพย์สิแม่นฝัน
ครับ FC พิมพ์รอไว้เลยนะครับเดี๋ยวผมพรุ่งนี้ผมต่องวดให้เลย
คือต้องใช้เวลาคำนวณเนาะเพราะว่ามันเป็นสูตรต้องไปเบิ่งหลายๆอย่างแหละก็คือโอปอจะคัดออกมาจากจักหางก็41หาง
ครับผม 47หาง
41หรือ7
47
7เลยบ่
ครับ
โอ้ฟังผิดตัวสั่น
คือไม่ ให้พลาดเลย47แล้วจะคัดมาเหลือชุดเต็ม20กว่าหาง ครับ แล้วใกล้ๆวันผมจะตัดเหลือแค่หาง5หาง
แต่ว่าเว้าถึงว่ามันจะ ต้องหาเลขวิ่งแม่นๆใช่ไหมแบบนี้
เลขวิ่งไม่คือ
เราจะคัดแบบไหน
เราได้สูตรแล้วเรานี่จะตัดให้ FC อย่างเดียวแต่ว่าเลขวิ่งหลัก้ร้อยอ่ะผมต้องไปขอกับปู่นะฮะ
โอ ฮะ
ปู่เลขล่างอ่ะที่ท่านส่งลูกเรียนจนจบป.เอกอ่ะ เล
มาตัดใช่ไหม
ขวิ่งแกหลักร้อยเนี่ยแกเข้ามาทุกงวดนะครับ
โอ้สาม อาจารย์ผลตัวนี้ใส่กัน
4 อาจารย์รวมกันนี่
สี่อาจารย์ <laughs> ว่าเขามันหูไปว่าเต้
<laughs> ไม่เข้าให้มันรู้ไปครูบาอาจารย์ผมเยอะ
<laughs> พิมพ์รอไว้เด้อผู้ใดบ่รอนี่พลาดนะคะ
<laughs> พิมพ์รอไว้ ครับผมดีใจครับผมดีใจถามว่าผมซื้อไหมผมไม่ได้ซื้อหรอก
คืออาจารย์เขียนเลขนี่เพิ่นจะบ่ซื้อมันสิหลุด
ครับ ไม่ซื้อครับ
มันจะหลุดเนาะ
มีแต่เบิกทรัพย์ซื้ออย่างเดียวผม
เดี๋ยวเบิกทรัพย์สิเก่งซื้อเอาดอกสูตร 3ตัวให้เพิ่นจับออกมาล้วน
ไม่ซื้อ ครับ ทีนี้เราก็จะรู้สูตร3ตัวแล้วเราจะจับตัวไหนตัวไหนเนาะ FC เนาะ FC พิมพ์รอไว้นะครับผมแนวทางมันก็มีเข้ามีหลุดนะครับผมแต่ว่า
ค่ะ
ชุดเต็มอ่ะให้ FC แคปหน้าจอไว้ดูครับไว้ดูเผื่อชอบเนาะ ครับถ้าเกิดไม่ชอบก็ดูเพื่อความบันเทิงไปดูโอ้ย มา เล่านิทานให้ฟังไปอย่างนี้ก็ได้นะครับ
ค่ะ
แต่ว่าสถิติแล้วผมว่ามันเข้านะปีหนึ่งเนี่ยผมว่าสูตรนี้มันยังไม่หลุดเลยแต่ว่ามันบางทีมันก็
ค่ะ
ไปลงล่างบางทีก็เป็นตัวกลับบ้างส่วนมากมันจะบนนะครับบนไม่ต้องกลับ นะครับชุดนี้นะครับบนไม่ต้องกลับนะครับ
ค่ะ
ก็ลองพิจารณาดูนะครับถ้าชอบเนาะ ครับถ้าเกิดไม่ชอบก็ ดูกันครับผมเป็นกำลังใจ
เบิ่งคือเก่าว่าติ
<laughs> ดูคือเก่าครับ FC ครับ
เบิ่งว่าถือบ่ถือว่าติ
ใช่
เอาเดี๋ยวเบิกทรัพย์สิจัดดอกสิไปคำนวณสูตรโอปออยู่บ่ทันมีเวลา
นี่แหละครับ ครับ
เบิกทรัพย์ว่าจะตัดจะคัดออกจากสูตรโอปอให้ FC ดูอยู่สักวัน เพราะว่างวดนี้ก็บ่มีเวลาเฮ็ดเนาะจ้ะเพราะว่าค่ายากเนาะ
ครับ
ยากเทิงอกทรัพย์บ่ค่อยสบาย สิคัดกรองออกมาให้เบิ่งว่ามันสิเด่นมาจังใดจังใดเนาะค่ะ
หรือว่าใครอยาก อยากเรียนรู้กับผมอยากเรียนสูตรก็ทักหาผมได้ เบอร์อะไรนะเบิกทรัพย์
มีเวลาบ่ล่ะ
ถ้าเกิดว่างนะถ้าว่างรับนะครับผม
เออมีเวลาบ่ล่ะ
หรือไม่ก็ทักหาเบิกทรัพย์ก็ได้
ถ้าโอปอจับให้โลดเออ เพราะว่าเฮาเฮ็ดงานเด้เฮาก็ต้อง
ครับ
หางวดรถงวดลาหาอยู่หากินเนาะมันก็สิบ่มีเวลา
แต่ว่า ผมภาวนาไว้คือจะ
โดนปานใด
พาย่านะครับมาให้พระธุดงค์ที่อยู่ตรงข้ามแต่เลขท่านหลุดก็ไม่เป็นไรนะครับ หรือว่าใครอยากจะทำบุญก็ทักได้
เบิกทรัพย์ถือกอยู่บ่เป็นหยังเบิกทรัพย์สิถือกอยู่เออเดี๋ยวสิ
ใช่ไหมเบิกทรัพย์ถูกอยู่เนาะ
มี FC จะร่วมบุญนำอยู่เนาะค่ะ 0928618214
ครับ ครับผม
ผู้ใดอยากมาขอเองก็ได้หรือว่ามาขอโชคขอพรการงานการเงินเกิดปัญหาติดขัดใดๆ อยากลองนะคะอยากลองวัดดวงมาขอกับปู่กับย่าว่าสิได้บ่
ครับ
ค่ะกะจังมาเนาะค่ะโทรมาได้ 0928618214 หรือไม่ก็ add ไลน์มาเนาะจ้ะเนาะเบอร์นี้มีไลน์เนาะจ้ะ
ครับผม ครับ
ถ้า FC ขาประจำก็จะ พิจารณาดึงเข้ากลุ่มไว้เนาะค่ะเพราะว่าในกลุ่มเบิกทรัพย์ก็สิปล่อยแต่เลขเบิกทรัพย์เนาะค่ะบ่ได้เอาเลขผู้อื่นมาลงสำหรับผู้
ครับ
FC ประจำเนาะจ้ะเนาะ
เนี่ยถ้าเกิดเอาตรงๆเนาะเบิกทรัพย์เนาะ ถ้าเกิดผมไม่ลืมลงตัวนี้นะผมจะได้ทั้งบนทั้งล่างเลยนะเบิกทรัพย์
ตัวไหนอ่ะ
เนี่ยไม่มี38เนี่ย
อะไรไหนอ่ะทำไมไม่ลงอ่ะ
ผมข้ามไปตัวหนึ่งมี34 31ยัน39ผมข้ามไป38
โอ้เอ้าเพิ่นว่าดับ8 ก็เลยไม่ลงไง
โอ้ทางนั้นจะได้ทั้งบนทั้งล่างดิ ก็เลยโอ้เสียดายแต่ไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่ครับ
มีอาจารย์เพิ่นว่าดับ8เนาะก็เลยบ่ลง
ครับ
ให้ FC พิมพ์ว่ารอไว้นะคะมื้ออื่นบ่โอปอ
ครับพิมพ์รอไว้ พรุ่งนี้จะปล่อยชุดเต็มให้นะครับ
โอ
ชุดเต็มให้ FC เนาะ
้ค่ะ
ให้ FC พิมพ์รอไว้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ
เดี๋ยวขอถ่ายรูปโอปอไว้ก่อนเนาะค่ะเนาะ
ครับ กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจนะครับผมขอ
ค่ะดีใจดีใจกับขาประจำเพิ่นเนาะจ้าเนาะ
ครับ
คือสิถือทวนหนาอยู่หรอกตัดไปตัดมาก็เหลือหน่อยลงดีกว่าไปซื้อ40กว่าหาง
ครับ ครับ
มันหลายโพดเนาะ
ก็มีคุณพ่อเสาเนาะแกโทรมาขอผมเป็นประจำนะครับ
ได้บ่ล่ะหั่นนี่ให้เพิ่นบ่
แกคิดว่าได้อยู่นะคุณพ่อเนาะ
เจ้าส่งสุดใดให้เพิ่น
ก็นี่แหละครับ5 หางนี่แหละครับผม
โอ้เตี้ย
นี่แหละครับ
โอ้ยดีใจนำคุณพ่อเสาเด้
แกโทรมาหาผมประจำ
อคือสิได้คักเนาะเออเห็นโทรมาหากันเรื่อยอยู่
ครับผมก็ ครับก็คือสูตรนี้ก็เข้าบ่อยเนาะ
ค่ะ
ครับ เอายังไงก็เป็นแนวทางเนาะ FC เนาะเป็นแนวทาง
จ้ารอไว้เด
ค้รับ
อโอปอสิคำนวณให้ไปทะเบิงเนาะจ้าขอบคุณโอปอจ้า
ครับผม ครับขอบคุณครับ